ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับวันนี้มีชาวบ้านอยู่ในซอยพิบูลสงคราม1ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีบอกว่าเนี่ยที่ปากซอยมักจะมีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย ล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไขกับปัญหานะครับเรื่องของสภาพเส้นทางอะไรต่างๆเนี่ยให้มันปลอดภัยกว่านี้ เราส่งทีมงานของเรานะครับคุณเนยณัฐนิตเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านที่อยู่ในซอยพิบูลสงคราม1จังหวัดนนทบุรีร้องเรียนถึงปัญหาอุบัติเหตุซ้ำซากนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ด้านหลังนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่รอยต่อของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครแน่นอนว่ารถที่มาทางกรุงเทพมหานครลงสะพานข้ามคลองบางเขนมาใช้ความเร็วค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยซอยพิบูลสงคราม1เป็นจุดอับสายตานะคะถ้ามาเร็วๆเนี่ยมองไม่เห็นว่ามีซอยรถที่เลี้ยวออกจากซอยรถเลี้ยวเข้าซอยรถที่มาทางตรงรวมไปถึงรถที่ยูเทิร์นชุลมุนวุ่นวายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสรวมไปถึงผู้เสียชีวิตนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลใจอยากให้หน่วยงานดำเนินการแก้ไขให้ถูกจุดเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางฝั่งของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ครับก็เป็นจุดที่ ปากซอยพิบูลสงคราม1นี้นะฮะจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย รถที่ออกจากซอยรถเลี้ยวเข้าซอย นะฮะรวมทั้งรถที่มาทางตรงด้วยความเร็วเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยง นะฮะผู้คนก็ไม่ทราบในการเดินทางมานะฮะก็มักจะขับมาด้วยความเร็วที่ผ่านมานี่ เดือนที่ผ่านมา2 ครั้งแล้วฮะ และก่อนหน้านี้นับไม่ถ้วน ครับเกิดอุบัติเหตุ ร้ายแรงถึงกับชีวิตก็หลายรายที่ผ่านมา ครั้งหลังที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ ก็มาตีเส้นขาวแดงแล้วก็ ติดตั้งไฟกระพริบที่ เสียหายซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ นะฮะแค่นั้นเองครับ ผมมองดูแล้วมัน <laughs> เส้นขาวแดงนี่มันก็เป็นเส้นห้ามจอดมันไม่เกี่ยวกับการชะลอความเร็วขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรจะมีเส้นชะลอความเร็วหรืออย่างอื่นที่ทำให้ลดอุบัติเหตุได้ฝากรายการบรรจงชงข่าวนะครับช่วยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งครับ
ผมอยู่นี่ก็จะเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ มันบ่อยมากครับ บ่อยจนแบบว่าเห็นประจำอะครับ มีทั้งแบบ คือไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆครับผม ก็คือเหมือนกับว่าต่างคนต่างคิดว่าคนนี้จะเบรกให้ชะลอให้แต่สุดท้ายก็ไม่ <chuckles> ไม่ได้เบรกไม่ได้ชะลอให้น่าจะมาติดไฟแดงไฟเขียว ผมว่าเพราะว่าเวลาเขาเห็นไฟแดงไฟเขียวเนี่ยมันแบบว่า มันตระหนักหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่า แบบว่าต่างขีดเส้นขีดอะไรผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะครับ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเพื่อให้ทราบถึงปัญหาอุบัติเหตุซ้ำซากบริเวณซอยพิบูลสงคราม1และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านดร.คมแสงบำรุงผู้อำนวยการสำนักช่างเทศบาลนครนนทบุรีให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจพร้อมกองช่างของเทศบาลนครนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาดังกล่าวพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือแขวงทางหลวงนนทบุรีสำนักการจราจรและขนส่งแล้วซึ่งขณะนี้ทราบถึงต้นตอของปัญหาแล้วจากนี้จะประสานไปยังแขวงทางหลวงนนทบุรีเพื่อขอให้ดำเนินการทำพื้นผิวชะลอความเร็วทาสีตีเส้นให้ชัดเจนรวมถึงการติดตั้งป้ายสัญลักษณ์จราจรต่างๆในส่วนของสัญญาณไฟจราจรนั้นเทศบาลจะประสานไปยังสำนักการจราจรและขนส่งเพื่อให้ดำเนินการติดตั้งไฟจราจรเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุและเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้ถนนค่ะ หลังจากที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงเราประสานไปยังนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะคะก็ได้รับคำยืนยันแล้วว่าภายในสัปดาห์หน้าจะต้องมีการประชุมร่วมกันกับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนนทบุรีเองเทศบาลเองนะคะรวมไปถึงสำนักการจราจรและขนส่งและแขวงทางหลวงนนทบุรีเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาให้แก่ชาวบ้านลดการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากอย่างจริงจังค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกีรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐชนิตเทียนน้อยรายงานสนับสนุนการรายงานโดย AIS 5G ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดข้อมูลการร้องทุกข์เข้าไปได้ที่แฟนเพจร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งข้อมูลทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไป คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้